โชว์สเต็ปขาสเต็ปขานี่นี่ นี่หนึ่งสองลูกมา สวัสดีครับนี่พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะมาเปิดตัวลูกศิษย์คนใหม่ผมนะครับคือว่าซีซั่นแรกก็มีพี่เนทกับพี่บอยเงี้ยแต่ซีซั่น2ถ้าเกิดไม่มีลูกศิษย์มันก็อาจจะติดอะไรนิดหนึ่งเพราะมีคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยซีซั่น2โค้ชนายได้สอนใครหรือเปล่าแบบนี้มีลูกศิษย์เงี้ยแต่วันนี้แหละผมจะมาเปิดตัวลูกศิษย์ผมนะมาขอเชิญลูกศิษย์คนแบบว่าใหญ่โตของผมเหลือเกินนะวันนี้ลูกศิษย์นี่เข้ามาแล้วครับเป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหญ่โตหรือเปล่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ยงนะครับผมจากช่องนักก้าม 10,000 แคลครับผม
แล้วก็ ตอนแรกพี่เนทต่อยรุ่น70ประมาณ72โล
72 โล
พี่บอยต่อยรุ่นประมาณ90โล
90 โล
90โล92โลแต่ตอนนี้พี่ต่อยรุ่นเท่าไหร่
เฮฟวีเวทครับ
เฮฟเวทคือว่าน้ำหนัก
หนักเท่าไหร่ก็ได้
หนักเท่าไหร่ก็ได้
90 บวกบวกได้หมดเลย
90แบบว่า95บวกถึง100กว่าเลย
ใช่100 กว่าได้เลย
ใช่ก็เห็นไหมตัวใหญ่กับผมเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมก็นี่แหละลูกศิษย์
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์จากช่องโค้ชนายแล้วก็ช่อง
นักก้าม 10,000 แคลครับผม
โอเคครับเดี๋ยวไปดูผมรับลูกศิษย์กันดีกว่าปะก่อนที่เราจะรับลูกศิษย์ใหม่นะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วแบบว่าเฮ้ยไปพันมือต่อยกระสอบต่อยเป้าเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
มีอย่างอื่นอีกเหรอ
มันต้องมีอย่างอื่นก่อนอย่างผมเป็นนักมวยเงี้ย ผมก็เข้ามาปุ๊บตักน้ำให้เขากินอย่างแรกยังไม่ได้ซ้อมมวยเลยนะ
เป็นนักมวย
ใช่เป็นนักมวยแต่ต้องตักน้ำให้รุ่นพี่กินก่อน
โอเค
แต่ของพี่เนี่ยจะพื้นๆมากเพราะว่าพี่ลองสังเกตพื้นที่เรายืนเห็นไหมครับ
พื้นมากครับ
พื้นที่เรายืนอยู่มันไม่ค่อยสะอาดเพราะว่าผมไม่ค่อยมีนักมวยซ้อมพี่มาซ้อมคนแรกเนี้ยพี่ก็ต้องไปถูพื้นกับกวาดพื้นก่อน
ถูพื้น
อันนี้คือรับลูกศิษย์ใหม่มันต้องทำงี้ก่อน
ไม่ได้แบบมาต่อยมวยพันมือเลย
ยังไม่ต้องครับคือว่าทดสอบความแข็งแรงทดสอบความอดทนปะนี่ไม้กวาดอยู่นี่นี่เตรียมให้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้พร้อมเลยนะนี่คือฝึกอย่างแรก
ฝึกอย่างแรกครับเอาไปกวาดก่อนกวาดพื้นนี่พื้นเนี่ยพื้นเปื้อนเหลือเกินเนี่ยไหนไม่มีจุดขาวว่ากวาด ไปเร็ว
มาเป็นนักมวย
อันนี้คือฝึกความอดทน ฝึกไปกวาดให้สะอาดนะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนอาจารย์เราอย่างหนึ่งนะพี่
อ๋อพื้น
ใช่
เพราะว่าเราต้องใช้พื้นในการเหยียบย่ำ
ใช่ครับมันก็เป็นเหมือนอาจารย์เราอย่างหนึ่งใช่ผมก็อยากบอกนักมวยได้หลายคนนะใครที่แบบว่าเป็นนักมวยใหม่อ่ะที่เขาให้เราถูพื้นให้เรากวาดพื้นเนี่ยมันคือเหมือนอาจารย์เราอย่างหนึ่งนะเราก็ต้องทำให้มันสะอาดโอเคไปทำให้สะอาดเร็ว
ครับครับโค้ชครับโค้ช
นี่นะนี่เป็นนักมวยที่ดีเราต้องงี้ กวาดให้สะอาดนี่ตรงนี้ยังไม่สะอาดเลย
ครับผมครับ
เอาตรงนี้มาตรงนี้ไม่สะอาดโอเคกวาด
ครับครับ
นี่ครับโอเค อันนี้คือบ่อนที่เราจะซ้อมเราก็ต้องทำให้มันสะอาด โอเคกวาดไป โอเคเอากวาดไม่ต้องเยอะกวาดไม่ต้องเยอะโอเคพอกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถู
ถูต่อเลยนะครับ
ต่อด้วยครับถูต่อ
เป็นนักมวยจริงปะเนี่ย
ใช่ อยู่ช่องนักกล้ามเป็นลูกพี่เขา
อันนี้มาช่องโค้ชนายต้อง
มาช่องโค้ชนายเป็นคือว่าต้องมาเป็นลูกศิษย์ผมไงผมสั่งอะไรก็ต้องถูถูถู
โอเค
ถูให้สะอาดโอเคครับถูไปถู โอเค
อันนี้มันจะเกี่ยวกับการฝึกวิชาของเราไหม
ใช่ครับเห็นไหมเห็นการออกไหมเห็นการออกการถูไหมเห็นไหมนี่คือการแบบว่า ออกหมัดให้เร็วขึ้น
ว่าเด็กไม่มีการศึกษายังรู้เลย
อันนี้ผมไม่ได้แกล้งพี่เขานะคือว่าความเป็นจริงพื้นมันไม่สะอาดเราก็ต้องเป็นคนถูนะเราอย่าให้เทรนเนอร์หรือว่าครูบาอาจารย์เราเป็นคนถูนะครับมันไม่ดีครับเราต้องมาเป็นคนดูแลพื้นดูแลกระสอบอย่างเงี้ยถ้าเกิดกระสอบไม่สะอาดเราก็ต้องเป็นคนถูตอนนี้ครับ
ครับผม
นักมวยของผมได้ถูพื้นให้สะอาดเอี่ยมอ่องได้ปัดอย่างดีมากเหลืออย่างหนึ่ง
เหลืออีกเหรอ
คือ อันนี้คือครูบาอาจารย์เราเลยถ้าเกิดไม่มีตัวนี้นักมวยบางคนอาจจะไม่เก่งเลยก็ได้
ครับ อันนี้ดูจากในกล้องนะ
ใช่
อันนี้เป็นเมื่อกี้กวาดพื้นมา
ใช่
ถูพื้นมา
ใช่
ดูมีเหงื่อไหม
ไม่มี
แล้วดูหน้า
ออกแรงใช้เยอะ
อ๋อ
ออกแรงใช้คืออย่างนี้คือครูบาอาจารย์อีกตัวหนึ่งเลย
โอเค
อีกเหมือนอีกคนหนึ่งเลยแต่แค่เขาไม่มีชีวิตคือกระสอบทราย
อีกคนหนึ่ง กระสอบทราย
คือกระสอบทรายใช่แล้วก็ของราชาด้วย
อ๋อราชา
ราชาด้วย
อ๋อ
ใครอยากซื้อกระสอบทรายก็ซื้อเลยนั้น
โอเค
โอเคนี่คือเหมือนครูบาอาจารย์เราอีกคนหนึ่งเลยแต่แค่ว่า
พอเราต้องซ้อมใช้อยู่ด้วยกันอีกนานเลย
ใช่ อีกนานเลยแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่เราจะต่อย
อืม
เราก็ต้องยกมือไหว้ ใช่แล้วเราก็ไม่พอเราต่อยเสร็จเราก็ต้องยกมือไหว้นี่คือมันเป็นตั้งแต่รุ่นครูบาอาจารย์เขา
อ๋อ อ๋อ
ผมสอนมาเลยเป็นอย่างนี้ก็มี3ลูกก็เดี๋ยวเราไปหาผ้ามาเช็ด
อืม ได้ได้ครับได้
โอเค เห็นไหมบอกง่าย
บอกง่ายครับ
อย่างนี้เก่งเร็ว
เชื่อฟังเชื่อฟัง
ใช่เชื่อฟังครูบาอาจารย์เก่งเร็วใช่เอาไปหาผ้ามาถู
ได้ ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปหาผ้านะครับ
โอเคสะอาดเรียบร้อยแล้วครับอ่ะถึงเวลากลับบ้านได้แล้วไม่ต้องซ้อมแล้ว
เดี๋ยวมาต่อยมวยก่อน
โอเคอ่ะใครที่อยากเห็นพี่นักกล้ามซ้อมมวยก็กดไลค์ก่อนกดไลค์ทุกคนกันนะเดี๋ยวผมจะไปสอนมวยแกแบบจริงๆจังๆแล้วนี่คือการวอร์ม
เป็นวอร์มเป็นวอร์ม
เหงื่อออกยัง
อย่าง
เริ่มซึมๆไหม
นิดๆแล้วโค้ชอ่ะ
ซึมๆนี่โอเค โอ้ผมเหงื่อแตกพักเลยตอนนี้โอเคอย่าไปดูพี่นักกล้ามซ้อมกันครับก่อนที่เราจะซ้อมมวยกันนะครับอย่างแรกก็ต้องกระโดดเชือกเพื่อ
โดดเชือก
ให้มันได้กำลังขา กระโดดเชือกเป็นไหม
พอได้ครับพอได้
ซีซั่นแรกพี่บอยกระโดดเชือกไม่เป็นเลย
จริงป่ะ
ใช่กระโดดเชือกไม่เป็นผมเลยเอายางล้อใหญ่ๆมาให้แกกระโดดสปริงขา
อ๋อ
อันนั้นก็ช่วยได้ในอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรากระโดดเชือกได้เราก็กระโดดเชือกก่อน
อ่า โดดเชือกก่อน
เดี๋ยวลองดูว่าเราจะกระโดดเชือกได้ไหมโอเคกระโดดไปกระโดดได้ไหมกระโดดไปเรื่อยคือนี่คือกันอันนี้คือพี่กระโดดเหมือนเก่งๆแขนใช่พี่ตอนนี้พี่กระโดดอย่างนี้ใช่ตอนนี้พี่กระโดดอย่างนี้
อ่า คนในกระโดดอย่างนี้
มันเก่งแขนแน่นั่งมวยธรรมดาเขาโดดอย่างนี้นะ
อ่า อ๋อ
เบี่ยงไปธรรมดาฮะ โอเค สรุปแกโดดเชือกยังไม่ได้ยังไม่ต้องกระโดดโอเค คู่สู้ คู่ต่อสู้ดูไปนะแกโดดเชือกไม่ได้ไม่ต้องดูแม่ดูโอเค
โอเค
หลังจากแกกระโดดเชือกไปประมาณ5 ทีแล้วทีนี้เหงื่อออกแล้วเหงื่อผมออกแล้วทีนี้
เนี่ย
ถึงเวลาเล่นลมโอเคอยากให้แกเล่นลมให้ดูว่า
เล่นลมอ่ะ
โอเคต่อย1 2ปั๊บปั๊บอุ้ยถอดแว่นได้ไงถอดแว่นถอดแว่นโอเค
อ๋อเออ
ช่องพี่นักกล้ามอ่ะช่องพี่ยงอ่ะแกจะใส่แว่น
ใส่
ใช่แต่มาช่องผมแล้วไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่
เออใช่รออยู่แล้วรอว่า
อ่ะแล้วนี้ใส่ไม่ใส่จะมองเห็นเหรอ
เห็นได้ชัดดิ
ชัดเหรอ
ใช่ชัดอยู่แล้วอันนี้ชัดไหม
อ่ะก็ได้อยู่
กี่นิ้ว
สาม
เอ้ยแล้วบอกแล้วสายตาก็ดีบอกแล้ว
โอเค
เคยเล่นลม
แต่อย่างเงี้ยนะ
เคยเล่นลมไปโอเคไหม ปั๊บปั๊บเป็นไงเป็นไงการออกหมัดดีไหม นี่ไอ้ ต่อยหมัดไอ้ ตึ๊บตึ๊บโอเคป่ะนี่เห็นไหมนี่ดูวิธีฮุกอ่ะนี่งัดขึ้นนะนี่เป็นไงโชว์สเต็ปขาสเต็ปขานี่
โอ้ อืม ไอ้เมื่อกี้โดดเชือกถูพื้นไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยตอนนี้แหละ
สเต็ปขา
เดี๋ยวดูนิดเดียวพอเดี๋ยวคู่เราสู้เห็นเยอะ
ดูนิดเดียวพอ ใช่โอเคอยู่ถึงเวลาเรามาซ้อมแล้วพอเราเล่นลมเสร็จแล้วเราก็ต้องมาถึงเวลาขั้นตอนพันมือ
พันมือ
พันมือผมเคยบอกให้แกไปฝึกพันมือแกพันได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งพันไม่ได้
พันได้แต่ข้างขวา
โอเคแต่ตอนนี้ผมก็จะพันให้ โอเคมาเดี๋ยวผมจะสอนแกไม่ได้เรียกเป็นยกหรอกสอนให้แกออกหมัดให้ถูกต้องก่อน บางคนคือว่าไปซ้อมมวยเขาก็สอนว่ายก1ยก2ยก3เสร็จก็นั้นแต่ของผมอ่ะไม่มีเป็นยกสอนไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยมาซ้อมใหม่
ใครเหนื่อย
ฮะ
ผมเหนื่อยหรือโค้ชเหนื่อย
โค้ชเหนื่อยแล้วก็พักก่อนนักมวยไม่มีเหนื่อยอยู่แล้วโอเคป่ะอย่างแรกการมวยโอเคครับมาการมวยใหม่การมวยใหม่ยืนดีๆแยบมา ดีแยบมา ดีแยบมา เป็นไงฮะลูกศิษย์คนใหม่ผมออกหมัดดีนะเอาใหม่เลยแยบมาลูกนี่ แยบมาลูกนี่1 2แล้วดีต่อยแรงแล้วดีต่อยแรงแล้วดี1 2ฮุกมา ดียังไงนะออกไหมออกเริ่มได้เลยนะอันนี้ต่อยมดไม่ตาย
แต่มันไม่ตาย
ต่อยมดไม่ตายออกแรงลูกดีแยบมาลูกดี1 2ลูก ดีหนึ่งดีแยบฮุกมาลูก ครับดีแยบฮุกมาลูก ครับดี แยบมา ดีหาจังหวะมาแยบมาลูกดี1 2มาลูก ดี1 2มาลูก ดี1 2ย้ำลูก ดี1 2ย้ำลูก ตีหนึ่งสองย้ำมาแล้ว ครับดีฮุกมาแล้วดีฮุกมาแล้ว ฮุกมาแล้วดีฮุกมาแล้วโอเคอ้าวนี่ก็ลูกศิษย์ผมก็ ค่อนข้างดีนิดหนึ่งซ้อมมาประมาณ8 เดือนต่อได้แค่นี้
เดี๋ยว 8 เดือนเลยนะ
โอเคก็มาซ้อมกับผมได้ไม่กี่ครั้งนะ ก็
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละก็
อันนี้คือเราซ้อมเสร็จแล้วนะเราไม่ซ้อมเยอะ
เราซ้อมเสร็จแล้วซ้อมเยอะพอซ้อมมาละนิดพอ
วันนี้พอจิตแจ่มใส
ใช่เราดูคู่ต่อสู้ก็ให้คู่ต่อสู้ตั้งใจซ้อม ก็ถ้าเกิดซ้อมมากก็ชนะน็อกแกได้เลยแกซ้อมแค่นี้ โอเคอ่ะ
ให้ตั้งใจซ้อมตั้งใจซ้อม
โอเคอันนี้จริงจังเลยยังไม่เล่นแล้วไม่เล่นโอเคก็ผมก็จะไปสอนต่อก็ประมาณนี้แหละก็เปิดตัวลูกศิษย์คนใหม่ผมก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับโค้ชด้วย <laughs> เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักมวยลูกศิษย์คนใหม่ผมก็
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ผมสอนก็อยากได้ชัยชนะทุกคน
ใช่
ผมว่าพี่บอยพี่เนทชนะไปแล้วก็เหลือพี่ถ้าเกิดพี่ตั้งใจซ้อม
ครับ ชัยชนะต้องเป็นของเรา
ใช่ชัยชนะก็เป็นของเราอยู่แล้วก็ฝากถึงคู่ต่อสู้ด้วยก็ให้ตั้งใจซ้อมเหมือนกันครับว่าผมก็จะทำลูกศิษย์ผมให้เต็มที่พี่ก็คนที่ต่อยชื่อพี่บอสพี่บอสก็ทำให้เต็มที่วันที่
บอสพี่บอส ประมาณต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าก็เดี๋ยวไปเจอกันไปมันแน่นอนก็ฝากแฟนคลับไปเชียร์กันทั้งสองคนถ้าเกิดชอบพี่นักกล้ามหมื่นแคลก็เชียร์นี้ถ้าเกิดชอบพี่บอสก็เชียร์แล้วก็ด่าพี่นักกล้ามโว้โว้โอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับก็เปิดตัวลูกศิษย์คนใหม่ผมก็อย่าลืมไปกดถูกใจช่องนักกล้ามหมื่นแคลด้วยนะครับแล้วก็
โอเค ฝากด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็ไปก่อนครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะไป